ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พี่เจ๋งยอมรับผีรัดเข็มขัดซัมเมอร์ต้องขายก่อนซื้อ รูเบน อโมริมยอมรับว่าสโมสรจะต้องขายผู้เล่นเพื่อซื้อนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากปัญหาทางการเงินของสโมสรยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากมีรายงานในสัปดาห์นี้ว่ากฎความยั่งยืนทางการเงินของพรีเมียร์ลีกหรือ พี เอส อาร์ จะยังคงมีผลบังคับใช้ในฤดูกาลหน้า และยูไนเต็ดเตรียมปรับลดจำนวนพนักงานลงอีก นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่า All Black ทีมรักบี้ดังกำลังฟ้องร้องเจ้าของร่วมของยูไนเต็ดอย่าง อีนีออส ฐานผิดข้อตกลงสปอนเซอร์ ในเดือนมกราคมทัพปีศาจแดงปล่อยตัวมาคัสแรดฟอร์ด อันโตนี่และไทเรลมาเลเซียออกไปแบบยืมตัว ขณะที่ได้เพียงแพทริกดอกูมาจากเลเช่ด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์ สถานการณ์ทางการเงินของยูไนเต็ดทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความเสี่ยงต่อการเสียผู้เล่นดาวรุ่งอย่างอาเลนโดกานาโชและค็อบบี้ไมนู เนื่องจากนักเตะเยาวชนที่มาจากอะคาเดมี่ของสโมสรถือเป็นกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้กฎ พี เอส อาร์ ทั้งคู่ตกเป็นเป้าหมายของเชลซี ขณะที่นาโปลีให้ความสนใจการ์นาโช ปัญหาที่สำคัญที่สุดของเราตอนนี้คือเกมกับท็อตแนมกุนซือยูไนเต็ดกล่าว ผมเข้าใจปัญหาของสโมสรแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ คุณรู้ถึงกฎแฟร์เพย์ทางการเงินอยู่แล้ว เรามีปัญหาในตอนนี้ แต่โฟกัสของผมอยู่ที่เกมมากกว่าสิ่งอื่น นี่คือเรื่องง่ายๆในการทำบางอย่างเราต้องขายผู้เล่น ตอนนี้ผมโฟกัสที่การเตรียมทีมตลาดรอบนี้ปิดตัวแล้ว เราต้องโฟกัสเกมนัดต่อไป ส่วนที่เหลือค่อยว่าตอนซัมเมอร์ ผีวางดีแลบและเซสโก้สองออปชั่นหน้าเป้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางตัวเลียมดีแลบศูนย์หน้าจากอิปสวิชทาวน์และเบนจามินเซสโก้ของอาร์เบไลป์ซิกเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในตำแหน่งศูนย์หน้าช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานก่อนหน้านี้จาก The Athletic ระบุว่าปีศาจแดงเริ่มยอมรับแล้วว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะคว้าตัววิกเตอร์เยอเคเรสเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขามาร่วมทีมได้ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ รายงานได้ระบุว่าดาวยิงสวีดิชต้องการย้ายไปร่วมทีมที่มีโอกาสได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกซึ่งยูไนเต็ดมีแนวโน้มสูงว่าพวกเขาจะพลาดการไปร่วมเวทีสูงสุดยุโรปในฤดูกาลหน้าจากอันดับปัจจุบันของพวกเขาในตอนนี้ ทางด้านลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าวจาก The Athletic ระบุว่าพวกเขาได้เริ่มมองมาที่เป้าหมายรองลงมาอย่างเบนจามินเซสโก้รวมไปถึงเลียมดีแลบโดยทั้งสองต่างเป็นศูนย์หน้าในสไตล์ที่รูเบน อโมริมชื่นชอบเซสโก้ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเต็ดมาโดยตลอดโดยทั้งสองมีโอกาสใกล้เคียงที่จะได้ร่วมงานกันในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก่อนที่ดาวยิงสโลวีเนียจะตัดสินใจอยู่ค้าแข้งกับไลป์ซิกต่อ อย่างไรก็ตามการคว้าตัวเซสโก้มาร่วมทีมอาจไม่ใช่งานง่ายนักเนื่องจากอาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจเข้ามาอย่างยาวนานเช่นกัน ขณะที่ดีแลปในวัย ยี่สิบสอง ปีกับผลงาน เก้า ประตู สอง แอสซิสต์ในฤดูกาลแรกของเขาบนเวทีพรีเมียร์ลีกกับม้าขาว พร้อมกับสไตล์การเล่นที่ดุดันนั้นเป็นรูปแบบการเล่นในแบบที่อโมริมต้องการจากศูนย์หน้าของเขาที่ยูไนเต็ด ยูไนเต็ดได้เริ่มติดตามผลงานแข้งดาวรุ่งรายนี้ในฤดูกาลนี้ และเขามีความสัมพันธ์อันดี เจสันวิลคอกซ์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคซึ่งเคยเป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อครั้งดีแลปย้ายจากดาร์บี้เคาน์ตี้ไปร่วมทีมในปี สองพันสิบเก้า เลียมดีแลปกองหน้าตัวเก่งของอิปสวิชเปิดปากพูดแล้วหลังจากที่สื่อรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวไปร่วมทีม แม้ว่าทัพม้าขาวจะอยู่ไกลถึงอันดับ สิบเก้า ของพรีเมียร์ลีกแต่ผลงานของดีแลปทำได้อย่างโดดเด่นหลังยิงไปแล้ว เก้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์จาก ยี่สิบสาม เกม จนมีข่าวว่าสโมสรใหญ่อย่างปีศาจแดงรวมถึงเชลซีสนใจ แต่เจ้าตัวยืนยันมีความสุขกับสโมสรและสนุกกับการเล่นฟุตบอลที่นี่ ผมมีความสุขมากๆที่นี่ ผมสนุกกับการเล่นฟุตบอลที่นี่ผมแค่ตั้งตารอที่จะได้เล่นฟุตบอล ผมพร้อมลงสนามทุกนัดที่รออยู่และโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ดีแลปกล่าวกับ East Anglian Daily Times การคาดเดาของสื่อเป็นสิ่งที่ผมพยายามที่จะหลีกเลี่ยง คนรอบตัวผมบอกให้ผมไม่ต้องสนใจ มันเป็นสิ่งที่ผมทำได้ดีในการโฟกัสไปกับสิ่งที่ตัวเองต้องการทำ นั่นคือการเล่นฟุตบอลที่นี่ ผมสนุกกับช่วงเวลาที่นี่มากๆ และสนุกกับการเล่นในทุกสัปดาห์ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดพวกเราในฐานะนักฟุตบอลต่างรู้ดีว่ามันจะมีข่าวแบบนี้ ถ้าเราเล่นแย่และผู้คนเริ่มตำหนิเราว่าเล่นไม่ดี หรือทำผลงานไม่ดี เราก็จะเน้นไปที่ตัวเองและสิ่งที่เราต้องการประสบความสำเร็จ อโมริมชี้เหตุผลแม็กทอมและอันโตนี่ฟอร์มดี รูเบน อโมริมนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าเหตุผลที่สกอตต์แม็กโทมิเนและอันโตนี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะเล่นแบบไร้ความกดดัน แม็กโทมิเนถูกขายให้นาโปลีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและทำผลงานได้อย่างโดดเด่น เป็นแกนหลักของอันโตนิโอคอนเต้ช่วยทีมนำเป็นจ่าฝูงเกาโชเซียอิตาลีในขณะนี้ ส่วนอันโตนี่ที่ไปเล่นกับเรอัลเบติสด้วยสัญญายืมตัวก็เปิดตัวอย่างร้อนแรง อโมริมตอบสื่อหลังถูกถามว่าทำไมทั้งอันโตนี่และแม็กโทมิเนจึงยกระดับการเล่นดีเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายทีมว่าบางครั้งมันก็เป็นแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นกับสโมสรไหนก็ได้นี่คือสโมสรที่มีแรงกดดันสูงกับสโมสรแบบนี้คุณต้องมีฐานที่มั่นคงที่จะส่งนักเตะอายุน้อยผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ที่มาจากต่างประเทศร่วมทีมที่มีฐานที่มั่นคงสามารถช่วยพวกเขาจัดการกับแรงกดดันได้ เราไม่มีอะไรแบบนั้นในตอนนี้ดังนั้นมันยากสำหรับพวกเขาและคุณรู้สึกได้กับดอกูเขามีความประมาทในช่วงแรกแต่ถ้าคุณเล่นดีขึ้นในฐานะทีมคุณมีแกนหลักที่แข็งแกร่งที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้คว้าชัยชนะและโชว์ฟอร์มเยี่ยมอย่างที่ควรเป็นที่สโมสรแห่งนี้มันง่ายกว่ากับนักเตะประเภทนี้ที่เล่นฟุตบอลได้อย่างอิสระ เมื่อคุณไปถึงระดับนั้นคุณต้องรับมือกับแรงกดดันได้บางครั้งพวกเขาไปที่สโมสรอื่นและพวกเขามีอิสระมากกว่าโดยไม่มีแรงกดดันซึ่งพวกเขาเล่นได้ดีกว่า ปูดผีหัวโมนาโกจัดเกมกระชับมิตรหลอกเลี่ยงกฎลีกน้ำหอม มีข้อมูลเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำสัญญาเกมกระชับมิตรแบบหลอกๆกับโมนาโกเพื่อหลีกเลี่ยงกฎในการยืมตัวราดาเมลฟาลเกามาร่วมทีม ข้อตกลงในการจัดเกมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในดีลการคว้าตัวเอลติเกราดาเมลฟาลเกามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในยุคสมัยที่หลุยส์ฟานเกาคุมทีม ตามรายงานของมิลเลอร์รายงานว่าแมนยูไนเต็ดต้องการรวมโบนัสตามผลงานจำนวน สามจุดห้า ล้านปอนด์เอาไว้ในข้อเสนอ ซึ่งโบนัสดังกล่าวขึ้นอยู่กับอันดับที่ทีมจบฤดูกาลบนตารางพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าพวกเขาอยู่ในสี่อันดับแรกหรือไม่ แต่กฎฟุตบอลอาชีพของฝรั่งเศสไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้น ฟุตบอลลีกเว็บไซต์รวมข้อมูลหลุดโลกลูกหนังระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้ตกลงเซ็นสัญญาสองฉบับ ฉบับหนึ่งเป็นสัญญายืมตัวฟาลเกามูลค่า ห้า ล้านปอนด์ และอีกฉบับเป็นสัญญาจัดเกมกระชับมิตรระหว่างสองสโมสร ซึ่งมีมูลค่า สามจุดห้า ล้านปอนด์ เงื่อนไขเดียวคือแมนยูไนเต็ดต้องจบฤดูกาลในสี่อันดับแรก แต่มีการอ้างว่าหากแมตช์กระชับมิตรไม่เกิดขึ้น แมนยูไนเต็ดก็ยังต้องจ่ายเงิน สามจุดห้า ล้านปอนด์ดังกล่าวให้กับโมนาโกอยู่ดี ในฤดูกาลแรกที่ฟานเกาคุมทีมปีศาจแดงจานหลุยพาทีมจบอันดับที่สี่ของตาราง และช่วยให้ทีมได้สิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลถัดมา อย่างไรก็ตามก่อนฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เขาได้ยกเลิกแมตช์กระชับมิตรที่ทั้งสองทำข้อตกลงกันไว้ โดยทำให้เกมดังกล่าวไม่เคยเกิดขึ้น หลังจากสโมสรพาทีมไปทัวร์อเมริกาเพื่อลงแข่งขันอินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนคัพทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและโมนาโกต่างไม่ได้ออกความเห็นเกี่ยวกับแนวคิดที่ว่าเกมกระชับมิตรที่ถูกยกเลิกไปนั้นเป็นความพยายามของทั้งสองสโมสรที่จะหลบเลี่ยงกฎของลีกฝรั่งเศสในครั้งนั้น ออกจากผีได้ดีจริงไหม สิบสอง แข้งลาแมนยูคว้าแชมป์ลีกกับสโมสรอื่น ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้สัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่กระนั้นมีผู้เล่นหลายคนที่อำลาสโมสรแล้วได้ดิบได้ดีคว้าแชมป์ลีกในประเทศที่ย้ายไปค้าแข้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้สัมผัสแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนำทีมประสบความสำเร็จครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบสาม โดยในช่วงที่ผ่านมาผีแดงมีการเปลี่ยนกุนซือมากมาย อาทิเดวิดมอยส์ หลุยส์ฟานเกา โชเซ่มูรินโญ่ โอเลกุน่าโซชา เอริกเทนฮาก แต่ก็ไม่สามารถนำแชมป์ลีกเข้ามาประดับตู้โชว์สโมสรได้เลย อย่างไรก็ตามนักเตะ สิบสอง รายที่เลือกตัดสินใจโบกมือลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกลับประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกของประเทศ และผู้เล่นเหล่านั้นเป็นใครกันบ้าง ลองไปพิจารณากันได้เลย หนึ่ง แอชลีย์ ยัง อดีตปีกที่ผันตัวไปเล่นเป็นวิงแบ็กใช้เวลา เก้า ปีค้าแข้งกับแมนยูไนเต็ดหลังย้ายมาจากแอสตันวิลล่า โดยเข้าคว้าแชมป์ลีกในปี สองพันสิบสาม เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ และยูโรปาลีก อย่างไรก็ตามด้วยการที่อายุเข้าเลขสามทำให้เจ้าตัวต้องอำลาสโมสร สอง ซลาตัน อิบราฮิโมวิช อิบราฮิโมวิชคว้าแชมป์ลีกถึง สิบสอง สมัยจาก สี่ ประเทศ แถมยังเป็นผู้เล่นที่แก่แล้วของ เอซี มิลาน เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แต่อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับพระเจ้า เพราะชายคนนี้สร้างเรื่องมหัศจรรย์ได้เสมอ สาม ควรมาตา มาตาย้ายมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสี่ หลังโชเซ่ มูรินโญ่อนุญาตให้เขาอำลาเชลซี โดยตลอดระยะเวลา แปด ปีกับผีแดงนักเตะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยอังกฤษ สอง รายการและยูฟ่ายูโรปาลีก สี่ วิลฟริด ซาฮา ซาฮาสร้างชื่อให้กับตัวเองในฐานะหนึ่งในปีกที่เล่นได้คงเส้นคงวาที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก หลังย้ายกลับไปอยู่กับคริสตัลพาเลซเมื่อปี สองพันสิบสี่ แต่เป็นแข้งนอกสายตาของเดวิดมอยส์สมัยคุมแมนยูไนเต็ด ห้า ริชชี่ เดอลาร์ด กองหลังชาวเบลเยียมโดนหมังเมินจากแมนยูไนเต็ดที่ไม่ค่อยให้โอกาสเขาลงสนาม โดยโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับหลายสโมสร และสุดท้ายเจ้าตัวจึงตัดสินใจย้ายไปเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้แบบถาวรเมื่อปี สองพันสิบสอง หก ปอ ป็อกบา กรณีของป็อกบาต้องย้อนไปสมัยเป็นดาวรุ่งและย้ายไปอยู่กับยูเวนตุส โดยเขาสามารถช่วยทีมคว้าแชมป์เซเรียอาได้ สี่ สมัย แถมยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางพรสวรรค์สูงของวงการลูกหนังในเวลานั้น อย่างไรก็ตามนักเตะช่วยแมนยูคว้าแชมป์ยูโรปาลีกกับคาราบาวครับก่อนจะแยกทางกับเรดเดวิลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ และกลับไปเล่นให้ยูเวนตุสซึ่งดูเหมือนจะดีแต่ดันดวงแตกโดนจับโดบทำให้โดน drop ไปนาน เจ็ด ปาติส เอฟลา นี่คือหนึ่งในนักเตะสำคัญของแมนยูไนเต็ดในช่วง แปด ปีที่อยู่กับสโมสร ก่อนอำลาในปี สองพันสิบสี่ พร้อมกับคว้าแชมป์ลีก ห้า สมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเป็นยุคทองตอนที่ป๋ายังทำหน้าที่กุมบังเหียนทีม แปด อังเคล ดิมาเรีย สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า โดยมาพร้อมกับความคาดหวัง เพราะผลงานที่สร้างเอาไว้กับเรอัลมาดริดแต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรแถมยังจบไม่สวยซะด้วย เก้า อันเดเอเรล่า ดาวเตะชาวสเปนิชถือว่าประสบความสำเร็จเบาๆกับแมนยูไนเต็ดในการคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยในอังกฤษ ช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด รวมทั้งการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกโดยลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เกม ตลอดระยะเวลา ห้า ปีกับผีแดง สิบ โรเมลู ลูกากู กองหน้าร่างยักษ์มาพร้อมกับความคาดหวังว่าจะนำแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จ แต่กลายเป็นว่าไม่เป็นดังที่คาดคิดเอาไว้ เพราะนักเตะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการยิงประตู เมื่อเทียบกับค่าตัวมหาศาลที่ผีแดงลงทุน สิบเอ็ด อเล็กซิส ซานเชส อดีตกองหน้าอาร์เซนอลได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก สมัยที่อยู่กับทัพปืนใหญ่ แต่หลังจากย้ายมาโชว์เล่นเปียโนเปิดตัวกับแมนยูไนเต็ดชีวิตของเขาสารวันเตี้ยลงอย่างต่อเนื่อง สิบสอง เบเบ้ แฟนผีโปรเจกต์คงงงว่าเบเบ้ประสบความสำเร็จด้วยเหรอหลังอำลาแมนยูไนเต็ด แต่มันเป็นความจริงที่หลายคนไม่อยากเชื่อ ด้วยการที่นักเตะลงสนามมากพอกับเบนฟิก้า นั่นก็ทำให้เขาได้รับสิทธิ์คว้าเหรียญแชมป์ลีกสูงสุดประเทศโปรตุเกส สำหรับปัจจุบันนักเตะย้ายไปอยู่กับทีมระดับดิวิชั่น สาม ประเทศสเปน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ